มาแล้ว นี่ทำไมเม็ดไม่ขึ้นวะกูว่าแล้ว ดูกัดยกมือเต็มปากเลยนะ เท็กซัสปลานิลนะ ตัวเบิ่มเลย
Okay, let's go.
ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เสม็ดใต้นะฉะเชิงเทรา มาทริปปลาช่อนบุฟเฟ่ป้าอ้อยนะครับ มาเจอฝนพอดีนะครับ ผม ตกแต่เมื่อคืน <laughs> นะผู้ร่วมชะตากรรมน้าปองเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวมารอดูผลงานกันนะครับวันนี้ ดูบรรยากาศดูนะก็เปียกฝน นี่ครับ บ่อนี้เป็นบ่อซิงนะครับอันนี้ บ่อข้างหลังนี่เป็นบ่อซ้ำ บ่อ เท่าที่เห็นป้าเทสมาก็ปลามีแต่ไซส์ใหญ่เนาะน้องทับปองเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมารอดูผลงานครับเดี๋ยว ใกล้จะได้เริ่มแล้วเดี๋ยวมารอดูผลงานกัน วันนี้จะมีผลงาน ให้นาๆได้รับชมป่ะอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ ไปครับไปเตรียมตัวกัน โอ้โหปลาขึ้นเป็นแถบไม่กินได้ไงวะ ปลาบ่อนี้จิบดีนะครับดูจิบเป็นฝูงเลยดู ยังไม่กินนะครับจิบอยู่นะ แต่ไม่กัด เอา เสียยังตกอีกเหรอ โดน
ส่งอะไรวะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ปลาสวาย
ปลานิลดิ โอ้กินปลายางเต็มปากเลย
หาปลาปลานิลออกได้ไหม เอาหมกไว้บนหญ้าก่อน
ฮะ เขาให้เอาออกอยู่นะ
พูดเล่นไปกันแหละ
กลัวเขาไม่ให้เอาออกอะดิ ตัวประกันก่อนเนาะ ปลานิลนะครับ นึกว่ากัดอย่างกับปลาช่อนนะ ไม่ชอบปลายางเหรอวะ
ก็สียังมาก
ว่าจะลองอยู่เนี่ย
เฮ้ยเทียบเลยว่ะ
บอกแล้วปลานิลปลาช่อนมันกัดแล้ว อ่ะ ครับ กัดอยู่ข้างฝั่งอ่ะ เอา ตักไหม เอาเรื่อง เดี๋ยวตักให้ตักให้ ก็ดีเหรอ อย่างกระป๋องโดนแล้วนะ
มันมาครับมันมา
โชว์ไซส์ปลาหน่อยดิ
พอมาแล้ว
ไซส์สวยๆเลยนะครับ กับกระดีแหลมเพจ ดู อย่างสวยอะ ไป ผมก็เปลี่ยนพอดีแต่ผมไม่มีสีดำ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ทำไมเม็ดไม่ขึ้นวะกูว่าแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เม็ดไม่ขึ้น หมานแต่ปลานิลเลย น้าใส่กระชังไว้ไหม
ใส่ไว้เลยเสียตัน
เขาหมด ใส่ตัวเดียวพอ
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ ไม่เราปล่อยได้ถ้าเขาไม่ออก
มันจะตายใส่กระชังแล้ว
นี่ไงเฮียที่ว่าผมว่าที่เขาเข้าไม่ได้อะ
เนี่ย
นู่นนะอัดอยู่นู่นนะ ข้างหลังอะ
นะใส่กระชังไว้ไหม
เอาว่าไม่มีใครเข้าอะ
อ่ะ
อยากเอาตั้งแต่แรก
เผื่อเขาให้หัว ตีด้วยได้ไหม
ไม่วัน กลับมาสู่ ปกติดีกว่าแม่งลืมเบิ่ง ปลากัด ที่รุดเหรอ รุดสปีดลิง
ปะนิ่นปะนิ่น
เขาเบ้าตาเลย
<laughs> มันอยู่ไกลอยู่
ว่าโดงลอยฝ่าไป
ปลาค้อนเป็นหนาตางเลย หาตัวแรกยังไม่เจอนะครับ จะ8 โมงแล้วเนี่ย
ปลานิ่นวะ ไล่กินใจดิ
คนรอดเขายืนยิ้มแล้วคนรอดอะ
กัดใกล้ๆเลย ปลาอะไรวะ
ปลานิน
ไล่กินอะไรวะ
เฮ้ยปลาช่อนนั่น
เปล่าไม่นินหรอกเนี่ย
ตัวเบิ่มเลย
ไทยด้วย ไล่เลยเมื่อกี้ยังโหดอ่ะ ทำไมมันมีฟองอากาศ
นี่ไงพวก ช่อนนะตัวเนี้ย
อุ้ยปากมันเริ่มเลยว่ะ
บ้องตัก มาเลยนะครับ
กำลังทำเบ็ดตรงไหนนี่
ครับผม ดูตัวนะ
ครับ บอลนี้
ดูไซส์นะครับ ป้อง ไหนไหน
กดยัง
กดแล้ว ดูไซส์นะครับ เอาลูกปลาไปนี่ดูไซส์นะ ดู กัดจ็อกเกอร์เลยเต็มปากเลยนะ ตัวแรกนะครับ ก็จะมีรูเนาะตรงนี้ อย่างสวยครับ ไปหากันต่อ เฮ้ยช่อนจริงด้วยป้อง
ที่ไหนหา เอายาง
ไอ้จ็อกเกอร์ ช่อนใหญ่ด้วยป่ะคุณ ป้องเร็ว เร็ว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 ติดบินด้วย
ทางไหนอะทางนี้
เออ
เดี๋ยว
มันหมุนมันหมุนหมุนโดนยกขึ้นเลยมันหมุนเออ
โอ้คันเย็ด
มันขึ้นขึ้นขึ้น
คันเย็ดคันเย็ด
แม่งหมุนอย่างกับจระเข้
หมุนออกไอ้ที่ตักเลย
โอ้ดีนะว่ามันติดลึกหน่อยเนาะ
ครับ
เสียว
มา แต้มที่สองนะครับตัวนี้โอ้โหหมุน ปลาเหยื่อยังเต็มปากอยู่เลย เออ คุณเห็นมันกระเด็นออกมาไหม ปวดยากเลยตัวนี้ วางโทรศัพท์อยู่คุณไหม ถ่ายรูปให้หน่อยดิ นะครับ แต้มสองนะ กว่าจะเจอนะครับ มาไป9 โมงกว่าแล้วนะ ดูสภาพอากาศ อยากพักตกปลา แต่ผู้ประสบภัย เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
ดูครับ
นะครับ
ตกปลาหน้าฝนนะ ปลาก็กัดยาก
ภาษาไทยก็ไม่มีอะไรจะพูด
นะ ปลาก็กัดยากนะฝนยังมาตกอยู่นะครับดูเลย นะครับรอดูว่ามันจะฝนตกไหม ไอ้ก็10 โมงกว่าแล้วจะ11 โมงแล้ว ได้ปลาไป2 ตัวเอง นะครับไปรอดูหลังฝนตก น่าจะนานนะตัวนี้ น่าจะหมกเต็มที่
ไปนอนได้มั้ง เข้าโฟมนอนได้มั้ง
มาเหมือนกันสอง
ปลากำลังขึ้น
เย็นนะ
เลย
ขอบคุณครับ หลุดพอดี
หลุดพอดี จับนะไม่เห็นจับคนเลย
นี่ครับ หลังฝนตกนะ ก็สวยอยู่นะครับ นะครับ เที่ยงครึ่งนะ ต้องเดินหาเล่นเท็กซัสก่อนนะครับ ปลากัดยากมาก หาหยอดเท็กซัสตามมุมนะครับ เผื่อมีตัวนะ นั่งอยู่ที่ไม่ไหว คนเยอะป่าตื่นไปแล้วนะครับวัด หลุดกันเยอะมาก ปลานิลมั้งเนี่ยส่งสายปลานิลนะ ไปอีกไหมไปอีกไหม ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ปลานิลนะครับ ไปคืนไป คืนไปคืนไป ขายก่อน โอ้โห เด็กสัตว์ปลานิล นี่ครับ เท็กซัสปลานิลนะ ตัวเบิ่มเลย ดูกินเท็กซัสเต็มปากเลยนะครับ ส่งยาวๆเลยนะเมื่อกี้ มาครับ บ่าย 3นะ กว่าจะเจอนะตัวเนี้ย <laughs> จะค่ำแล้วนะครับ บ่าย 3 โมงแล้ว ตัวที่ 4นะ โอ้กัดยากมากครับ ฝนก็ตกทั้งวันเพิ่งจะมาหยุด นะครับแล้วนะ ถึงเวลากลับแล้วนะ บ่าย 3กว่าจะ 4 โมงแล้ว นี่ผลงานครับ วันนี้ นี่ ช่อน 4 ตัวนะ ปลานิลแถมมา 2 ตัว ปลากัดค่อนข้าง ยากนะครับปลาใหญ่เป็น บ่อซ้ำด้วย ส่วนมากจะตกแต่บ่อซ้ำนะ บ่อซิงไม่ค่อยตกวันนี้ก็ ฝนตกแต่เช้านะครับ ก็เพิ่งมาหยุดช่วง บ่ายโมงกว่าๆนะ ยากมากครับวันนี้ ดีหน่อยที่ได้ตัวเลย นะครับ ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนแต่เจอกันทริปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับ วันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนสวัสดีครับ